เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปข้อที่ สิบสาม นะครับ รูปสี่เหลี่ยมคางหมู เอ บี ซี ดี มีด้าน เอ บี ขนานกับด้าน ซี ดี และมีมุม บี เอ ดี นะครับ เท่ากับมุม เอ ดี ซี เท่ากับเท่ากับ เก้าสิบ องศา เส้นทแยงมุม เอ ซี และ บี ดี ตัดกันที่จุด O ถ้า เอ โอ บี นะครับ สามเหลี่ยม เอ โอ บี และสามเหลี่ยม ซี โอ ดี เนี่ยมีพื้นที่เป็น เก้า และ สิบสี่ สิบหก ตารางหน่วยตามลำดับ แล้วสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี จะมีพื้นที่กี่ตารางหน่วยนะครับ A สี่สิบแปด B สี่สิบเก้า C ห้าสิบ D ห้าสิบเอ็ด นะครับแนวคิดในการทำโจทย์ในเรื่องนี้นะครับอันดับแรกเราวาดรูปก่อนเนาะนะครับ มีมุม A กับมุม D นะครับ เก้าสิบ องศา เอ บี นะครับ ขนานกันอ่ะแล้วก็วาดงี้เลยนะครับ อันนี้ขนานกันเนาะ เอ บี กับ ซี ดี นะครับ สี่เหลี่ยมคางหมู มีมุม A และมุม D เก้าสิบ องศา เอ บี ขนานกับ ซี ดี นะครับ ลากเส้นทแยงมุมนะครับ เอ ซี กับเส้นทแยงมุม บี ดี นะครับ ตัดกันที่จุด O ปรากฏว่า เอ โอ บี ตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ เก้า แล้วก็ ซี โอ ดี มีพื้นที่เป็น สิบหก โอเคนะครับ อ่ะโจทย์ถามว่าทั้งหมดเนี่ยมีพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่นะครับ จริงๆข้อนี้ไม่ยากนะครับ อาศัยหลักการในเรื่องของพื้นที่นิดหน่อยเองนะครับ สิ่งที่สิ่งที่เราต้องรู้นะครับก็คืออ่ะ อัตราส่วนระหว่างด้านนะครับ นี่ สมมุติว่าสามเหลี่ยมเนี่ยที่มันมีส่วนสูงเหมือนกันนะครับ แต่มันถูกแบ่งออกมา สมมุติว่าพี่เอาจากจุดยอดหนึ่งเนี่ยลากลงมาแบ่งด้านออกเป็นอัตราส่วน A ต่อ B นะครับ อันนี้เป็นอัตราส่วนนะนะครับ A ต่อ B เราจะได้ว่าพื้นที่ฝั่งซ้ายมือนะครับ พื้นที่รูปสีดำเนี่ยนะครับ ต่อด้วยพื้นที่รูปสีแดงนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ A ต่อ B ด้วยนะครับ มาจากไหนเอ่ย มาจาก อุ้ย มาจากพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปซ้ายมือนะครับ ต่อด้วยพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปสีแดงนะครับ รูปขวามือ มันจะมีค่าเท่ากับ A ส่วน B นะครับ ซึ่งที่มามันมาจากนี้ครับ มาจากเศษหนึ่งส่วนสองคูณอยู่กับฐาน ฐานคือ A ใช่ไหมครับ ส่วนสูงมันเท่ากันใช่ไหมครับ ส่วนสูงมันเท่ากัน สมมติให้เป็น h ละกัน รูปสีแดงครับก็คือหนึ่ง สองคูณอยู่กับฐานฐานคือ b boy ส่วนสูงคือ h เห็นไหมครับ ความสูงตรงนี้ไม่เกี่ยวเลยเศษหนึ่ง สองข้างหน้าก็ตัดกันทิ้งไปเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนของพื้นที่นะครับก็จะขึ้นอยู่กับด้านแต่ สำคัญนะครับว่าต้องมีพื้นที่เท่ากัน เอ้ยสำคัญนะครับว่าต้องมีส่วนสูงเท่ากัน ถึงจะมีพื้นที่เป็นแบ่งอัตราส่วนแบบนี้ได้โอเคเนาะนะครับ อ่ะทีนี้ตรงนี้มันเกี่ยวข้องอะไรนะครับ เริ่มต้นเรามองแบบนี้นะครับ ส่วนสูงเห็นความส่วนสูงที่มันเท่ากันถูกไหมครับ เอ ดี ซี กับ บี ดี ซี ตรงนี้มีส่วนสูงเท่ากันเลยนะครับส่วนสูงคือ เอ ดี เห็นไหมครับ เพราะนั้นเราสามารถบอกได้เลยนะครับว่าเนื่องจากสามเหลี่ยม เอ ซี ดี นะครับ จะต้องมีพื้นที่เท่ากับสามเหลี่ยมอะไรครับสามเหลี่ยม บี ดี ซี ด้วยถูกไหมครับ เนี่ยสามเหลี่ยมสองรูปมีฐานเท่ากันนะครับฐานเท่ากัน ส่วนสูงเท่ากันก็ต้องมีพื้นที่เท่ากัน อันดับต่อมาครับ เอ ซี ดี คืออะไร เอ ซี ดี มันก็คือ เอ โอ ดี บวกอยู่กับ โอ ดี ซี ถูกไหมครับ มันก็คือ เอ โอ ดี นะครับ บวกอยู่กับพื้นที่ของสามเหลี่ยม D โอ ดี ซี แล้วกันนะครับ ไอ้เจ้า บี ดี ซี ก็เหมือนกันนะครับ บี ดี ซี มันก็มี โอ ดี ซี นะครับสามเหลี่ยม โอ ดี ซี บวกอยู่กับสามเหลี่ยมอะไรเอ่ย บวกอยู่กับสามเหลี่ยม บี โอ ซี ถูกไหมครับ ก็แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าสามเหลี่ยม เอ โอ เอ โอ ดี ตรงนี้เนี่ยฝั่งซ้ายมือก็ต้องเท่ากับ บี โอ ซี ฝั่งขวามือนะครับ สรุปได้ว่าสามเหลี่ยม เอ โอ ดี ต้องมีค่าเท่ากับสามเหลี่ยมอะไรครับสามเหลี่ยม บี โอ ซี พี่ก็สมมุติเลยนะครับสมมุติให้มันมีค่าเท่ากับ x ละกัน เป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่ x ตรงนี้ก็ x ด้วย โอเคเนาะ อันดับต่อมาครับเนื่องจากว่า เนื่องจากว่า A B D นะครับจากจุด A ตรงนี้เนี่ยมันแบ่งลากลงมาแบ่ง A แบ่ง บี ดี ที่จุด O ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่เลยได้อัตราส่วนของ ดี โอ กับ โอ บี นะครับ นี่พี่ใช้ ที่บทตรงนี้แล้วนะครับ ดี โอ ต่อด้วย โอ บี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ดี โอ ต่อ โอ บี ก็จะมีค่าเท่ากับ x ต่อ เก้า เห็นไหมครับเท่ากับ x ต่อ เก้า เห็นไหม อัตราส่วนของพื้นที่นะครับเท่ากับอัตราส่วนของด้าน เหมือนกันครับเราลองปิดรูปฝั่งซ้ายมือนะครับไปมองรูปสามเหลี่ยม บี ซี ดี เราก็เห็นจากจุด C เนี่ยลากมาแบ่ง ด้าน บี ดี ถูกไหมครับ แบ่งเป็นอัตราส่วนเลยครับสิบหกกับ x ก็คือ ดี โอ เนี่ย ดี โอ ต่อ โอ บี ก็เท่ากับ สิบหก ต่อ x อ่ะเราก็มองพื้นที่นะครับเรามองพื้นที่กับอัตราส่วนสองรูปนะครับก็เลยได้สมการออกมาว่า x ต่อ เก้า เท่ากับ สิบหก ต่อ x หรือแก้สมการมาได้ว่าอะไรครับ x กำลังสองมีค่าเท่ากับเก้าคูณสิบหกหรือมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้ x ออกมานะครับมีค่าเท่ากับสิบสอง ก็จบแล้วนะครับโจทย์ถามหาอะไรเอ่ยโจทย์ถามหาพื้นที่ถูกไหมครับพื้นที่ของสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ก็กลายเป็นเก้าบวกสิบหกนะครับบวกอยู่กับ สอง เอ็กซ์ ก็คือบวกอยู่กับ สิบสองบวกสิบสองนะครับก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ เก้าบวกสิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกอยู่กับยี่สิบสี่ก็กลายเป็นสี่สิบเก้าตารางหน่วยนั่นเองนะครับ โอเคเนาะนะครับ สรุปแนวคิดข้อนี้ครั้งหนึ่งครับถ้าเกิดว่าเรามีสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยอันดับแรกเลยนะเราสามารถรู้ได้เลยนะครับว่าซ้ายขวาเท่ากัน สี่เหลี่ยมคางหมูใดๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าจั่วเอ่อไม่จำเป็นต้องเป็นมุมฉากนะครับ เนี่ยนะครับเราเจอสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยลากเส้นทแยงมุมมาปุ๊บเนี่ยเรารู้ได้โดยทันทีนะครับว่าซ้ายขวาตรงนี้ต้องเท่ากัน เนี่ยพื้นที่รูปสีแดงนะครับตรงนี้ กับพื้นที่รูปสีน้ำเงินตรงนี้เนี่ยต้องมีพื้นที่ที่เท่าๆกัน โอเคเนาะนะครับ พี่สมมุติว่าให้สองข้างเนี่ยมันคือ x ถูกไหมครับโจทย์กำหนดเป็นเก้ากับสิบหกมาให้นะครับ เราอาศัยอัตราส่วนของ ดี โอ กับ โอ บี เป็นตัวเชื่อมนะครับ ดี โอ ต่อ โอ บี ก็เท่ากับ พื้นที่ เอ โอ ดี ต่อด้วยอะไรครับ โอ บี ก็คือพื้นที่ของ เอ โอ บี นะครับ ก็กลายเป็น x ต่อเก้า ดี โอ ต่อ โอ บี นะครับมองอีกมุมหนึ่งก็คือมองจากมุมของรูป บี ซี ดี นะครับได้กลายเป็น สิบหก ต่อ x ก็เลยได้สมการออกมาว่า x ต่อ x ต่อเก้าเท่ากับสิบหกต่อ x หรือ x กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แก้สมการออกมาก็คือ x เท่ากับสิบสอง โจทย์ถามหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เอ บี ซี ดี ก็กลายเป็นเก้าบวกสิบหกบวกอยู่กับสิบสอง สองครั้งนะครับก็กลายเป็นสี่สิบเก้าตารางหน่วยนั่นเอง โอเคนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างนี้ รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ดีๆก่อนใครเลยนะคะ